โอ้โหดับมัน
ในฐานะที่เราสองคนนะคุณเสกเป็นคนที่ดู e-sport hardcore นะครับเห็น draft เห็นเล่นแบบนี้แล้ว โอ้โหผมว่าคนที่ดูอยู่ที่บ้านบอกเลยว่าฟิน
เอาตรงนะให้คิดนำเขาคิดไม่ได้แต่ให้คิดตามคิดทันพูดเลยโอ้ไวจริง
<laughs> จริง จริงเขาไวเกินเราจริงๆ นะครับโอ้โหมาถึงขอเคาะเอเรสชุดใหญ่ครับโอ้เล่นบุกอย่างไวครับผมตรงนี้
แล้วดูนะครับ trade เก่งทั้งตัวของเอมิลี่อาเลนนะ
มาดิครับเลือดเยอะกว่า regen เลือดครับโอ้โหแล้วไม่จะเห็นกับไอตัวพวกนี้นี่คือเสียเลือดฟรีทั้งนั้นครับผม
โอ้บัตรซื้อเวลากันนะเฮ้ยวับโหย
โอ้ยมีความหวาดเสียวครับโอ้โหเล่นเยอะจริงๆครับผมเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับซื้อเวลาสุดๆเลยครับตอนนี้บุรีรัมย์ครับยังไม่หยุดเล่นครับผม
ดูความป่วนของ 07X นะไม่เข้า wave ก็รังแกป่วนกันอยู่ตรงนี้ครับกดดันอยู่เนี้ยในเมื่อคิริโตะเองก็โดนไล่กลับนะครับตัวของอันเลนโดนไล่กลับตัวเองก็มีเวลาเล่นนะฮะ
ครับผมนะ ตอนนี้เราจะไม่เรียกเขาอาเรนนะเราลืมแล้วคนก็เรียกคิริโตะกันทั้งนั้นแหละ
นี่ คือจะบอกว่าเนี่ยอีเลสไม่ได้คีไป2ตัวแล้ว
<laughs> จริงแห้วเลยครับผม นี่ฮะแล้วต้องรีบมาเคลียร์ blue เลยครับผมฝั่งนู้นที่ทำหน้านำทางตั้งลำมาจะเล่นบุกอย่างหนักจริงๆครับมาไล่บี้ใส่โอเวอร์ฟลายครับ
โอ้ฝ่ายยังรับการกดดันหน่อยครับในเกมนี้ฮะ
โอ้แล้ว sprint มาเลยนะคุณเสก
ใช่ครับ
แล้วเอเลสด้านล่างโดนเอาดวนครับผมอยากดวนก็เข้ามาบาดแฟตทิปครับผม first blood solo kill ครับตัวเอเรสฮะ
มันเฉดกันได้มันครับมวยคู่นี้ระหว่างทางด้านของ
โอ้โห
ตัวอันเลนกับทางด้านเอมิลี่ซึ่งจริงๆอ่ะทางด้าน07X ก็กดดันแล้วตัวของอันเลนกลับบ้านไปแล้วนะฮะแล้ว regen กลับมา มันก็เลยมีเลือดเยอะกว่าครับ
นั่นแหละนะครับ
ไอ้นิดเดียวที่ขาดอยู่ฮะ
ถูกต้องเลยครับแล้วทำให้การเล่นตรงนี้อาจจะมีผลในอนาคตครับคุณผู้ชมครับในการได้ solo kill แบบนี้ฮะ
ใช่ครับมีเรื่องของจิตใจกันประมาณนึงด้วยครับ แล้วแต่ก็ยังคุมการฟาร์มได้นะครับเรื่องการเงินยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะถึงแม้จะเสีย first blood นะครับ
ครับผม
ก็นำอยู่นิดๆครับ
ฮะสิ่งที่น่ากลัวของอเลคือความน่าเกลียดในการ snowball นี่แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ kill แน่นๆขึ้นมาครับผม
ดูพอ07X กลับจากบ้านเลือดเต็มมาก็ trade เลือดได้เยอะกว่า
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
มันเป็นมวยที่ต้องแหมวัดเหลี่ยมกันครับ
ใช่ฮะจังหวะกลับบ้านเล็กๆน้อยๆมันจะมีผลกับเรื่อง laning phase นะครับผม
ใช่ครับ
นะบางทีหนึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของฝีมืออย่างเดียวครับเป็นเรื่องจังหวะ นะครับแล้วมาเปิดมังกรตรงนี้ครับจากบุรีรัมย์
จะโซนเข้าครับ
อ่ะเข้ายึกยักยักครับผมอ่ะยังไงครับด้านหน้าครับอ้าวได้มังกรไปก่อนครับโอ้เล่นเยอะครับโดนใครก็ได้ช่วยผมด้วยเนี่ยต้องรอให้โทนี่ไปช่วยครับแต่ว่ายังไม่มีตัวของซิปโรครับด้านหน้ามาครับคอมโบเกาะไหลมาครับผมเอาหน้าไถมาครับยังบุกไม่ได้มากพอแต่ขอสักหน่อยเพิ่มเติมแล้วกันครับจะเกี่ยวไหมแต่ว่าไปแล้วเลเวล4พอดีเดะเลยครับอิสดิวจะพุ่งเข้ามาเล่นเยอะจริงๆนะบุรีรัมย์
โอ้คุม jungle เดือดจริงๆครับเป็นตัวที่ sustain เก่งทั้ง 3 ตัวนะครับที่เดินมาไม่ว่าจะเป็นโอมาอิกนิสหรือว่าเอมิลี่นะครับ
แต่ว่า fight ในการบุกเมื่อกี้ผมว่าบุรีรัมย์ทำได้ดีนะ
ทำดีครับ
ถือว่าสำเร็จฮะ
ไล่ได้แล้วตัวของลาวิวพอเป็น jungle หนึ่งความเอาตรงนี้ซาต้าขึ้นบินแอสเซนสะบัดผลใส่เต็มๆนะตรงนี้ดูกำลังจะลุกด้วยทวิตเตอร์แล้วเรียบร้อยครับด้านข้างสไลด์ออกไปได้สำหรับอิสลินดิวฮะ
โอ้โหโดนจนได้ครับอ่านออกว่าน่าจะมีตัวดักแคมป์อยู่ตรงนั้นครับโดนเก็บทันทีฮะ โอ้เราเล่นเยอะครับเล่นมาต่อครับผมไล่ตัวของทางด้านบุรีรัมย์ออกไปได้สำเร็จฮะ
โอ้ต้องบอกว่าข้อเสียเดียวของลาวิว jungle ก็คือมันไม่มี flicker ไม่มี sprint ไม่มีอะไรจะช่วยตัวเองมากนักนะฮะ
ไม่ได้ชิลทีเดียว
ใช่ครับ แล้วด้านบนไปทำอะไรกัน2คนตรงนี้จอมมี่กับโอไฟ
นะแวะมากดดันครับเฟิร์สวันเหมือนเดิมครับมาเล่นด้านบนเล็กน้อยนะครับในการมากดดันครับผมนี่ฮะมาเก็บ creep นี่แหละมาแท็กครับผม
ถ้าเดินไม่ทันเมื่อไหร่ผมว่าป้อมหายแน่ครับเฟิร์สวันเล่นเฟนิกซ์เป็นคนที่คนคุม wave ที่เก่งด้วยนะครับ
ใช่ตัวถนัดเขาเลยนะครับ
ใช่ครับ จังหวะจะค่อนข้างดีครับตัวนี้เคลมดาวเกมสักนิดนึงครับ ประคองทรงครับแต่เงิน Talon ก็ทันนะครับซันวาว
ฐานไม่ได้ต่างกันเลยครับผมแต่ว่ามาแล้วครับปลด sprint มาเลยครับไล่บีใส่เอเรสครับพยายามจะไปกดดันเลนข้างสองฝั่งบ่อยๆมากครับคุณผู้ชมครับในตัวการเล่นของโอมาฮะ
ใครพลาดไม่ต้องถึงกับตายนะครับเลือดน้อยจนไม่พอคุม wave creep นี่อาจจะเสียได้ยาวนะฮะ
ใช่ครับเป็นศึกแห่งการ macro game นั่นเองครับแล้วต้องหนีไปก่อนเลยครับโทนี่ฮะบังคับให้ใช้ตัวซิปโร
แล้วดูครับพอรู้ว่าไม่มี skill ใหญ่สำคัญปุ๊บเดินป่วนป่าเลยฮะ
วิ่งมาเลยครับแหมแต่ว่าบุรีรัมย์เหมือนจะไม่เล่นเยอะเกินครับด้านบนเป็นการดวลกันโอไฟเจอเฟนิกครับโอ้โหบอกเลยไม่ไหวเจอสายตำรวจคนนี้ฮะ
โอ้โห ด้วยความเป็นฮีโร่ตีไกลครับแล้วจังหวะเฟิร์สวันเป็นผู้เล่นที่กล้าเล่นกล้าทำนะครับใช้ Rolling Lightning เนี่ยครับเอาไว้กลิ้งหลบจังหวะโดดที่ Impact ถ้าหลบได้ปุ๊บคือสวนได้เลยนะฮะ มันเป็นฮีโร่ที่ตีใกล้แล้ววิ่งไปถ้ามันตีไม่ถึงก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
ใช่ฮะโดนไขจนตายนั่นแหละครับแต่ด้านล่างครับเหมือนเลือดเหลือน้อยทั้งโทนี่ทั้งเอเรสครับมาปั่นก่อนเลยแล้ว flicker ใส่จากจอมมี่แล้วกลิ้งไม่ทันกันเลยทีเดียวครับโอ้โหเครื่องยนต์ขัดข้องแล้วมี double trouble ลงมาครับแต่ว่าเป็นการใช้ไล่ออกไปเท่านั้นครับด้านล่างครับบุรีรัมย์อีสปอร์ตบุกได้สำเร็จก่อนฮะ
อย่างที่บอกเอาไว้ครับไม่ต้องถึงกับตายครับแค่เจ็บแค่ low จนการ wave ไม่ได้ก็เสีย tower ทันทีครับทำได้ดีมากสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตพยายามอยู่ 2-3 ครั้งแล้วครับในการต่อเลือดและเข้ามาคุมพื้นที่ในฝั่ง red buff ของ Talon อีสปอร์ตแล้วทำได้ครับ
ใช่นี่คือเกมแบบ pressure test ครับวัดความละเอียดครับในการเล่น ROV ครับว่าใครจะเล่นได้เนียนกว่ากัน
โอ้เดินเกมกันละเอียดจริงๆครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมนี้ครับเรื่องของ timing ในการใช้เฟนิกซ์เป็นหัวใจนะครับในการเก็บ objective แล้วเดินทำครับ โอ้งานอารอนนี่คือชุกมากครับเดินตามเคลียร์ตามเคลียร์เดินไม่ทันเมื่อไหร่เสียเลยครับ
ชุก โอ้โหคนให้ quest ให้ไม่หยุดเลยครับผมแล้วกำรอครับกลิ้งใส่ทันทีโอ้โห knock up ได้3ตัวแล้ว combo ลงมาเอเซนอย่างจังเดี๋ยวมันโอเซนครับกดตัวแข่งซื้อเวลาไว้ก่อนส่วนทางตัวของด้านหลังครับกลายเป็นว่าตัวไอปอนโปเป็นลมครับตรงนี้ครับแล้วยังมี fight ต่อด้านหน้าเอเลสตามเดินเข้ามาแต่ว่าไม่ยอมนะครับจอมมี่มาสกัดไว้ก่อนครับเดดแอนซันเซ็ตเข้าไปแล้วโอไฟเข้าไปซื้อเวลาไว้3ตัวครับแต่จะพอในการเจ็บจอมมี่หรือไม่เหมือนว่าจะได้อยู่
โอ้ต้องชม fight นี้ครับว่าทางด้านโอเวอร์ไฟทำได้ถูกที่ถูกทางนะครับไม่ลง skill จอมมี่แต่ไล่คนเดียวโซน3ตัวออกไปเลยแล้วมีเวลาให้เพื่อนพอที่จะเก็บครับ
ใช้พลังในการค้ำของมอร์ทอสนะครับผมที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีครับคุณเสกครับ
ถ้าเล่นด้วย timing นะครับเป็นจังหวะคุม wave creep บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตดูดีกว่าแต่เมื่อกี้สังเกตได้ว่าการเซอร์ไพรส์แล้วเล่น team fight ตรงนี้เจอฮะ
เอ๊ะ อ้าวกลับบ้านตรงนี้โดนรูปโคมสิครับ
ใส่ครับอีเลสโดน เรียบร้อยไปครับจังหวะยืน warp ลักไก่ครับเฟิร์สวันรู้ครับว่าเห็นนะหายตรงนี้น่าจะ warp แน่ครับ
โอ้โหนี่อย่างที่บอกว่าเป็นเกมวัดความละเอียดครับผม
ใครที่ไม่ละเอียดแล้วดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรสูสีกันไปกันมาแต่การเงินเป็นเวมเตสปอร์ตนำอยู่ 1,600 โกฮะ
หันไปบอกว่าดิฉันเตือนแล้วนะโอ้โหเตือนใส่โทนี่ครับนี่เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่เห็นอีกครั้งในเกมนี้แล้วต่อแล้วฮะในการกลิ้งหนี
4-3 เงินห่าง 2,000 แล้วแวบเดียวครับ
ใช่ครับโอ้โหหนักจริงครับ
ด้านบนมีไปปิดหรือเปล่าครับลอยๆอย่างนี้
ได้ครับพยายามจะวิ่งใส่อยู่นะครับผมด้านบนก็แต่ว่าขอตัดป่าไว้ก่อนครับบุรีรัมย์
เอาละฮะตั้งโซนอีกแล้วครับเรมเอสปอร์ตแต่ว่ารู้แล้วครับว่าเขาเห็นนะ อิสนินิวยืนแอบอยู่ครับ
มองอยู่นะมองอยู่โอ้แต่ว่าในเกมตอนนี้ถือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตได้เปรียบทีเดียวนะฮะ
เยอะเลยครับเรื่องการคุม timing wave creep ครับ ต้องหาจังหวะเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับสำหรับ Talon สปอร์ตซึ่งดูยากเหมือนกันครับ
ใช่ครับแล้วมีดักหลังนะมีดักขาดักต้องระวังนะครับเฟิร์สวันเหมือนทำท่าทำทางครับลับๆล่อๆอ้าวยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ยังไม่ออก
นี่ยังไม่ออกนะฮะยืนอยู่คนเดียวนานแล้วนะ
ใช่ครับแล้วไปไล่ตัวเฟิร์สวันก่อนครับขอหนึ่ง combo แต่ยังไม่เข้าไปนะครับแล้วโผล่ตัวจนได้ไปไล่บี้ใส่แฮปปี้โอ้โหแล้วบี้ซะเยอะนะครับมีจอมบี้เข้ามารับด้วยครับผม
นี่โอมาคนเดียวนะครับต่อเลือดแฮปปี้ไปเกือบครึ่งหลอดฮะ
โอ้โอมานี่มันโอมาจริงๆฮะแล้วมาเปิด Dark Slayer ครับส่วนด้านล่างมีการ solo kill อีกครั้งหนึ่งนะจากทางด้านตัวของอเลน
เลนอีเลสใส่ไปตรงนี้ครับ
แล้วไฟด้านหน้าเข้ามาครับแล้วด้านหน้าเสียในการจังหวะในการตี Dark Slayer ไปก่อนครับต้องยอมถอยครับเฟิร์สวันเสียเลือดไปเยอะมากครับต้องยอมถอยออกมานะครับแล้วแอสเซนลงไปแล้วยกมาอย่างงามครับผมจากโอเวอร์ไฟ
โอ้สวย
Deep Impact เข้าไปลึกๆเลยครับผมโอ้โหจังหวะจะกลับมาก็โดนไล่ไปเล็กน้อยครับแต่ด้านล่างครับไหนใคร solo kill ใครทำอะไร อาจารย์ฮะอาจารย์ไม้ครับผม
โอ้จานไม้โดนโซโล่เพื่อนเนทบอกเดี๋ยวจะมาเอาคืนแต่เมื่อกี้อีเลสที่เกือบโดนนะฮะเฟิร์สวันย้ายจากการตี
โอ้โห
Dark Slayer ข้ามมาเซอร์ไพรส์เร็วมากนะ
ใช่ครับ
จังหวะ fight เมื่อกี้ตอนเข้าสารตอนแอสเซนโยกคันโยกขึ้นมินกับไอปลอตโปต้องชมว่าดีแพ็กโอไฟก็เข้าถึงแล้วเปิดพัดลมใส่ตรงนี้แรงคือโยกคันโยกแล้วฮะ
นะจ้าเอครับแค่เป็นการขู่ๆครับมารับ wave ก่อนแล้วทำเป็นทีจะเผลอโอ้โหเฉียดหน้าไปทำจะหลอกเราและแอสเซนลงไปแต่ไม่ทันเสียแล้วอะ
โอ้โห ไม่เล่นจังหวะแรกพอมาเล่นจังหวะที่เขามี Rolling Lightning ก็เรียบร้อยครับ
อ้าวนะครับอย่างที่บอกนะครับเกมวัดความละเอียดครับผม
แล้วสิ่งที่มันแตกต่างสิ่งหนึ่งที่ไอพลอตโปลืมคำนวณคือเลเวลมันต่างกันเยอะเกินไปครับเมื่อกี้นี้ มันเลยโอ้โหโดนปุ๊บเดียวครับหายเลยครับด้วยความเป็น mage นะฮะกับ carry ครับ
แรงเกินไปนั่นเองฮะ
แล้วตัวเองออกเป็นโซสกอร์ด้วยนะครับมันไม่ได้มีเกราะไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
ใช่ นั่นแหละครับอ้าวนี่ฮะมารุมมารุมมาตุ้มครับผมดิฟอิมแพกแล้ววิ่งทันหรือเปล่าครับโอไฟครับกดตัวแข็งซื้อเวลาครับแต่เพื่อนกันไว้ไม่ให้ไปช่วยครับผมทางตัวบุรีรัมย์กันป่าโซนไว้เลยครับแล้วกลายเป็นตัวของโทนี่ครับที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับแฮปปี้ครับถ้าจะดูยากครับในการออกไปครับเรียบร้อยฮะคาป่าฮะ
macro game ล้วนๆครับจังหวะนี้แบ่ง 2 คนไปรวมโอเวอร์ไฟครับและเอา2คนรับทางเดินตัวซ้อนนะฮะ
เอ้ย ใช่ครับแต่ในขณะเดียวกันครับ AS ก็มีจังหวะในการเปิดป้อมได้ไป1ป้อมครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับไปดวลกัน1-1กับตัวยีน่ากันต่อไปดักไซเยอร์ครับไอป๊อตโปรมองอยู่นะครับผมจะมีจังหวะหรือเปล่าครับจ๋าเอกคอมโบแล้วลาช็อตได้ในตัวของไอป๊อตโปรแล้ว
ทอมมี่ โอ้ยไอ้มาโปลาดได้แล้วอีเลสได้โซโล่จอมมี่นอกจอไปด้วยครับแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเบรมสปอร์ตที่อุตส่าห์เอาเกมกลับมาในมืออีกครั้งหนึ่งฮะ
อะไรกันครับเนี่ยไฟนี้คืองงเลยครับผม
7-7ครับแล้วเมื่อกี้เป็น
โอ้โห
ไอบอสโปนะครับใช่ไหม
ลาดดาร์กได้ครับ
โอ้โหแม่นจริงๆครับทางด้านของผู้เล่นคนนี้ฮะ
ไม่ธรรมดาซะแล้วครับจังหวะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกะจะตอกฝาลงให้จบเกมไปฮะแต่ว่าเกมจะไม่จบง่ายๆ
แล้วอีเลสเล่นเยอะอีกแล้วครับ
เอาเยอะเอาเยอะเพจก็มาเอาเยอะแต่ไอปัตโปโดนมาจากทางเฟิร์สวันก็อันนี้ไม่คุยครับผมไปแล้วครับไม่คุยด้วยคนนี้แล้วมาอีกแล้วครับเกือบตายครับผมต้องกด
ดูดิโอ้โห
Enrage หนีไปเลยครับแล้วโอไฟกับแหวะเข้ามาครับเฟิร์สวันหาจังหวะในการใส่เพราะรู้เขาไม่มี ulti แต่ว่านี่ไม่แปลกนี่คือการล่อซื้อหรือเปล่ากดตัวแข็งเข้ามาครับแจกเกาะให้เพื่อนจากโทนี่แล้วไอป๊อตโปเกือบตาย
กลายเป็น first one ที่ใจร้อนแล้วครับมาเล่นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ10 นาทีครับที่เดินทางเข้าสู่เรื่องของ12 นาทีมีโอกาสเสี่ยงในการเล่นเพื่อใช้ Endless Cycle ที่เขาเอามาครับ
ใช่ครับเหมือนก็รู้ตัวดีครับว่ายังมีนาฬิกาให้กดใช้อยู่นะครับลองเทรดดูเผื่อได้ฮะ
ได้แล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เขาตายแล้วเขาไม่มีนะครับตัวเองมีนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วดูโอมาก็ไปเล่นกับอาเลนครับโอ้โหอาเลนนี่ใส่เดี่ยวอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ไม่กลัวแล้วครับบอกเลยแต่นี่มาเยอะนะขอลองสักทีนึงหน่อยครับแหมได้ข่าวว่าไม่กลัวมาเฟียแต่ถ้ามาเยอะมันจะเป็นยังไงล่ะนะครับผมจับซื้อยื้อเวลาครับผมเรียบร้อยฮะอันนี้ไม่น่าจะง่ายในการรอดออกไปแต่ต้องมาดูด้านบนครับว่าทำอะไรได้ครับส่วนตรงกลางครับซาต้าจะเข้าไปเติมเอมิลี่เข้าไปล้วงนิดนึงครับผมแอสเซนหนีออกไป
หลายหลายครั้งที่แล้วทำได้สวยแต่หลายหลายครั้งก็ลึกเกินไปแบบนี้ครับคือแช่อยู่ตรงนั้นเนี่ยรับหน้าอยู่ 2-3 คนอยู่หลายครั้งมากนะครับ นานมากจริงครับแล้วทำให้ทางด้านของเดมอนเตอร์ด้านบนที่เพื่อนปล่อยไว้ก็โดนไปแล้วมีโอไฟเข้าไปไล่กดดันที่อิสลินดิวก่อนฮะ
ใช่ครับกดเลือดไปพอสมควรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับตรงกลางครับเฟิร์สวันเอาเยอะครับผมต้องกลิ้งหนีออกมาก่อน ในขณะที่ตรงกลางครับบอมก็น่าจะกันไม่อยู่นะครับตรงนี้ก็ Talon อีสปอร์ตครับแต่ว่ารูปเกมตอนนี้บอกเลยว่าเดาอะไรไม่ค่อยจะได้อะ
การจะบุกแล้วถ้ามีใครตายคนหนึ่งนี่พลิกไปพลิกมาตลอดนี่อีเลสตายปุ๊บกดดันกลับมาเต็ม map เลยครับสำหรับบุรีรัมย์อีสปอร์ตฮะ
เหมือนทำท่าทำทางจะถอยออกไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเช็คย่านั้นไหมนะยังไม่ได้ถุยครับผมซิเพก
โอ้โหเป็นเกมที่ อู้โดนครับ
ไอ้โดนนะโดนนูด้วยนะครับผมจังหวะตัดยังไงครับ combo เกาะไหลซาต้ามาครับผมโอ้โหวิ่งเข้าไปจอมมี่จะรับเพื่อนแต่โดนก่อนเลยแล้วร่วงว่าช่วยได้สวยครับผมด้านหลังโอไฟครับซื้อเวลาอีกแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับที่บ้านขายนาฬิกาหรือเปล่าครับผมโอ้โหปั่นก็มาพัดลมเย็นไหมบอกเลยว่าพัดลมที่บ้านน่ะมันเย็นไหมบอกเลยพัดลมพี่หนาวมากแล้วก็วิ่งออกไปโอ้โหซื้อเวลาแบบนี้ไม่มีอีกแล้วด้านหน้าแฮปปี้ได้ยิงอยู่แต่ว่าโดน
โอเวอร์ไฟ พัดลมโอ้โห
damage อย่างเฟิร์สวันก็ถือว่าเจ็บครับผมไอปอดโปก็ไม่มี ulti ครับต้องกลิ้งหนีอย่างไวเลยทีเดียว
แล้วโอเวอร์ไฟไม่ตายนะครับวิ่งทัวร์โอ้โหไปแต่ตัวทัวร์กับโอเวอร์ไฟ
โอ้โหไปยกทัวร์ทัวร์ไปยกตัวทัวร์ยกแก๊งครับผม
กลาย ครับแล้วเป็นโอเวอร์ไฟที่ไม่ตายแล้วดูเฟิร์สวันวิ่งหาเลยครับมาดิครับมันอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่เจอ
เอ้ย นวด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 จากเอเรสครับผมโอ้โหโอเวอร์ฟลายก็เกินครับผมมอท้องนะเกินคนจริงๆ
แล้วนี่ของ3ชิ้นหรือว่า8ชิ้นเมื่อกี้นี่
นะเขาไม่ใช่คนเนี่ยเขาเป็นพัดลมนะครับแล้วใส่เข้าไปครับตรงนี้
โอ้นี่มันกังหันลม โอ้โหปัดยับเลย
เกิน ปั่นจริงครับผม เสียเวลาได้เยอะก็จริงครับแต่ว่าตอนนี้ครับ damage ของ First One ก็ถือว่าเจ็บเหมือนกันครับ double เซนครับแหนไม่มีใครอยู่ขอสักหน่อยนะครับแล้วเอเรสครับไล่ตีดวลหนึ่งแล้วมากับ double trouble ครับไม่โดนไม่เป็นไรครับดวลกันต่อครับตีเข้าไปครับบอกเอ็นเรสวิ่งหนีแล้วครับไม่คุยดีกว่าเอาอยากดวลหรือเปล่าล่ะนะเขาก็ไม่อยากยุ่งด้วยหรอกตอนนี้คือไม่สู้ฮะวิ่งอย่างเดียวครับผมเอเรสบอกได้ทีเอาใหญ่แกไม่มีสิทธิ์มาแตะตองป้อมของฉันแล้วมูนแฟนเข้ามาตรงนี้ครับมากับไอปอดโปโอ้โหมากับเต้แล้วก็มากับปอด
แล้วด้านล่างครับ บิน โอ้โห บินถึงด้วยการเก็บ stack กับทางด้านของ skill ของตัวเองครับแล้วด้านหลังยกขยงก็จะมาปิดแต่ประซ้อนมาประคองอยู่สำหรับโทนี่แฮปปี้และอีแลเจอก่อนฮะ
โอ้โห โอ้โห ใช่ครับจังหวะนี้เจอก่อนจอมมี่ครับโดนชุดใหญ่รำซื้อเวลาไว้ก่อนในการที่ตรงกลางโอ้ไฟบอกพี่ผมจะทนไม่ไหวแล้วเจอเฟนิกเหยียบหน้าไว้ก่อนตรงกลางถ้าไม่กลับมากัน tower จะระเบิดนะครับคุณแซก
เฟิร์สวันนี่อาศัยจังหวะฉาบฉวยนะครับแล้วเล่นเหมือนเดิมครับแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอาตัวเล่นให้โอ้โหอิสนีไปเบรกให้ฮะ
ใช่ครับไปซื้อเวลาครับผมด้านหน้าบอกอยากจัดการมาละเอเซนเข้าไปยัดใส่เลยครับโรลลิ่งไลนิ่งหนีครับผมแล้วหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
double trouble ไม่โดนกดตัวแข็งเยอะเวลาแล้วเดดแอนด์ซันเซ็ตเข้าไปตรงนี้เก็บเฟิร์สวันไปได้
ไอ้เจ้า Mark of Force ที่มีเนี่ยมันเป็นเมื่อกี้มันเป็น Arctic Off แล้วนะครับ ในการใช้ของ iPod Pro นะฮะนั่นนะฮะ ยังอยู่นะฮะนั่นนะฮะโอ้โหเป็นจังหวะที่รู้ว่าตัวเองบินต่อ damage ถ้าปิดไม่ลงปุ๊บลงปั๊บเฟนิกซ์จะสวน
เกิน เกมนี้เกิน โอ้ยเดี๋ยวเจอ combo นี่อีก combo มาใส่รับจ้างครับผม
โอ้โหเกาะขาขึ้นไปเลยครับเมื่อกี้นี้ฮะ
น้องๆไปส่งพี่สีลมด้วยฮะไปส่งสาราแดงครับพี่
ต้องบอกว่าถ้าไม่ชำนาญจริงๆเก็บ stack ไม่ครบมันจะบินไม่ถึงนะครับหรือจะไม่ได้ขึ้นบินนะฮะ
โอ้โห ใช่ครับหรือว่านะฮะเต้เต้รถเป็นไร
แต่บอกเมื่อกี้นี้ป๊อตเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
โอ้ยเกมเดือดจริงๆฮะ
รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านแต่อันนี้คือเครื่องบินครับบินเลยฮะ
ใช่ครับเป็น iPod Airline แล้วป่ะครับเจอตำแหน่งของจอมมี่ครับพยายามจะเรียกไฟดูนะครับมาออด้านบนกันเยอะมากในขณะที่ตรงกลางพยายามจะไป set wave ครับผมพยายามจะเคลมป้อมบนครับบอกว่าขอละกันป้อมนี้ไปนะครับ ยังไม่ได้นะขาดอีกหน่อยนึง
แหลก นิดเดียวจริงครับ
เฮ้ยเจอหน้าครับพี่เต้ตัวเปิดครับผมเอเรสเปิดก่อนครับยืนหนึ่งในตำบลครับแต่ด้านล่างเฟิร์สวันจากเขามาเล่นใส่โอเวอร์ฟลายอีกครั้งหนึ่งแต่นั่นเขาอยู่กันเยอะเกินไป
เอาเฟิร์สวัน โอ้ เข้าไปดูจะผิดจังหวะกับเพื่อนครับจังหวะนี้ครับเฟิร์สวันแล้วโดน double double ฮะ
ใส่เข้าไปฮะ
double kill ไปแล้วสำหรับบอสโปครับแล้วซิปครับดูด creep แล้วเดินข้ามโอ้โห
โอ้โห หัวจะปวดครับผมจังหวะนี้คุณเสก
เอาเยอะจริงๆครับนี่ครับเลี้ยงไว้ไม่เคลียร์
ยัง ใช่ครับยังซื้อไปอีกครับผมและตอนนี้เหลือเวลาอีกมากมายครับกว่าฝั่งนู้นก็จะเกิดครับผมแต่ไม่ต้องเสียเกิดมาแต่ว่าเอสดิวครับโอ้โหเลือดเด้งเลือดเด้งเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าตัวสำคัญแฮปปี้ยังได้ยืนยิงฟรีอยู่ครับแล้วเดดแอสซันเซ็ตครับผมบอกทำอะไรเพื่อนผมนะครับกดตัวแข็งซื้อเวลาดับเบิลเทเบิลลงไปที่ตัวของอิงดิสแล้วไล่ยิงมาในจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ตายเหนียวจริงๆดับเบิลเซเองแล้วโดดเข้ามาเซอร์ไพรส์
โอ้โหสวน โดน Twister ไปปลายแบบเต็มๆแล้วโยกคันโยกขึ้นบินครับเชิดหัวขึ้นเป็น dominating ของไอโปรโป 9-2-1 แล้วฮะเกมนี้
โอ้โหธรรมดาที่ไหนครับแล้วมีเอเรสครับผมในตามฉายาพี่เต้ตัวเปิดครับผมเปิดแล้ววิ่งก่อนเลยครับผมแล้วลากมาหาเพื่อนครับผมลากมาเพื่อนยังไงต่อเอาลากได้เฉยเลยดีไม่แบกมาที่ตัวเฟิร์สวันแต่เอเรสเข้ามาครับโอ้โหบัฟเบิบบอกเลยว่านัวเนียไปหมดเดนเสร็จเข้ามาป่าใส่เฟิร์สวันไปแล้วเรียบร้อยแล้วบินขึ้นมาบินแล้วดับเบิลทับเบิลไม่โดนครับโอ้ไม่นะ
แล้วบินอีกแล้วอุ้ยมืด แม่เมื่อกี้นี้เช่นแล้วเครื่องมันสายครับโอ้โหหัวสะบัดออกขวาแล้วโดนปิดหรือเปล่าครับพี่
อ้าว แฮปปี้เดี๋ยวจะไปไหนนะโอ้โหหมับก็ให้ครับผมเรียบร้อยเลย
มังกรเป็นเหตุสังเกตไม่ยากครับแล้วตรงนั้นเต้อยากจะไปเก็บ red buff ครับแล้วหันมาหา 07X ฮะ
เฮ้ยอันนี้ไม่หนึ่งหนึ่งเขามีจอมมี่มาด้วยครับผมแหมเรียกเพื่อนมาเลย
โทนี่ต้องบอกไอ้น้องใจเย็นขึ้นรถมาก่อนโอ้โหเอะอะนายเตะ combo อย่างเดียวกันเลยเหรอ
เอ้ยเขาไม่คุยกันด้วยปากคุยด้วยแข้ง
โอ้โห
<laughs> ที่เขาบอกไงว่าด้วยลำแข้ง
16-14 kill ครับ30 สกอร์ในเกมนี้จาก16 นาที action เกิดเฉลี่ยนาทีละ2ตัวครับ เงินเกือบจะตันกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ครับ
ใช่ครับคุณเสกครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีใน fight เมื่อสักครู่นี้ทำให้ทาง Talon Esports มีความเสียหายประมาณหนึ่งเลยฮะ
ถือว่าบุรีรัมย์สปอร์ตครับประสบการณ์สูงตั้งแต่ตรงหน้าบ้านครับที่ความเล่นเยอะว่าได้ tower แล้วไม่กลับครับ
ใช่ครับแล้วมาดูกันต่อตรงนี้ครับผมเกมเหมือนจะนิ่งๆกันไปเล็กน้อยแต่ว่า Dark Slayer ตัวนี้เหมือนจะไม่นิ่งง่ายๆครับคุณผู้ชม
อาจจะตัดสินเกมเลยก็ได้นะครับหน้า Dark Slayer ตรงนี้นะฮะ
เจอตัวโทนี่ครับมองก่อนมาแล้วครับนี่ไปแผกไปไล่ป่วนใส่ครับพัดลมตรงนี้บอกว่ามาสนใจฉันหน่อยแล้วเอเลสมายืนค้ำใส่ซินไว้ก่อนแล้วกิ้งทับหน้าจอมมี่ครับผมไอปโปจะยังไงต่อเหมือน combo จะขัดข้องลงเล็กน้อยนะครับทำให้ต้องซื้อเวลารอไปก่อนครับไอปโปต้องรีบหนีไปอย่างวุดฟิดนะครับแต่ด้านหน้าครับวอลไฟยังคงไล่จอมมี่บอกขออนุญาตนะครับขอให้ผมได้เล่นเกมแบบที่เคยเล่นกับ
โอ้โห
RoV ที่เคยเป็นมา
แล้วซาต้ายืนรออยู่นะครับทางด้านของนูนูด้านซ้ายครับที่โดนโยกไปครับแล้วตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยแอสเซนอีกหนึ่งครับแต่นูนูจะสวนแล้วกดมาร์คออฟฟอสหลบได้ด้วยอาร์ติกออฟนั่นเองแล้วโอไฟเข้าไปไล่แล้วทารอนแฮปปี้ใครแต่ตรงกลางก็แลกกันที่จอเล็กครับ 1-2 กลิ้งชนแล้ว
โอ้ ตรงกลางตรงกลาง กลิ้ง
2-2 ฟัดกันอยู่ที่จอเล็กครับตรงนั้นนะยังใครอยู่ยังรอดอยู่แล้วได้ด้วยฮะ
โอ้ไฟมันตาย ว้าวแล้วด้านบนยังไม่จบครับยังได้เล่นอยู่อีกโอ้ฟลายก็ยังได้เล่นอยู่อีกทั้งวัน
โอ้ยเมื่อกี้นี่ตัดสินได้เลยนะถ้าเกิดว่าเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตชนะที่ป้อมกลางเหลือแค่นั้นด้วยนะครับแล้วตรงนี้อิสราเอลคนเดียวครับพยายามจะวิ่งหนีทางด้านอีเลสูด้านบนครับตรงเอมิลี่จอเล็กๆครับไปไล่กันอยู่ที่เอ็กไปกันครับ 07 เอ็กกับทางด้านโอไปไล่กันไปไล่กันไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โหขอให้ผมได้เล่นเกมเถอะ
แล้วซิปเอาคีบเข้าไปทำอะไรตรงกลางครับโทนี่
ไปแล้วครับเอาหุบคีปต่อหุบไปหาบ้านแล้วจะตีบ้านกันอย่างนี้เลยเหรอนะครับเอเลสมาแฮปปี้มาดีเป็นแพ็กมาซื้อเวลาโทนี่ไปก่อนเลยครับคนแรกแล้วซื้อเวลาครับไม่ตายง่ายจะเล่นมากไปหรือเปล่าตรงนี้เอเลสกำลังจะตายกดยื้อเวลาก่อนเดี๋ยวจะเสร็จจอมมี่ตามมาปาดเข้ามา damage ที่
โอ้โห
burst มาหน้าทีมตอนนี้คลิปหมดแต่ว่าเขามีเกิดขึ้นมาใหม่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
มาแล้ว คีบมาแล้วครับลูลูเกิดครับจากกันหรือจะถอยไปเอาดักจะไม่ฝืนแล้วครับเลิกฮะแยกย้ายครับไม่ฝืนครับ
โอ
โอ้้
เกินไปเกมนี้เกินไปนี่คือ action แบบเต็มเฟรม18 นาทีไม่มีพักครับคุณผู้ชม
แม่เจ้าครับนี่มันคู่ชิงชนะเลิศหรือเปล่าครับเดี๋ยวก่อนเพิ่งเล่นมาเปิดเลข2วันแรกเท่านั้นฮะ
โอ้โหเหลือเกินเกมนี้ผมพูดเลยระดับแคมป์ครับผมในฟันนะเช็คดาบเช็คดาบรอเช็คดาบรอปานแสดงจ้าเอเจอพี่เนสขอแตะตัวหน่อยโอ้โหเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โดนรอยผ่านหน้าไปแล้วมีจังหวะ 2 จากไอปอดโปเข้ามาครับผมโอ้โหสายการบินไอปอดโปแอร์ไลน์แล้วทำให้ดูลงไปโดนด้านหน้ามีตัวอิสนีคนเดียวเท่านั้นครับได้แค่ซื้อเวลาตอนนี้แล้วโดนเก็บกันไปยกทีมมีอีก2
ปับ โอ้โหไอปอด
นาทีที่ดับเบิลเซกำลังจะเกิดครับผมและจอมมี่อีก5 วินาทีเหลือกัน2 คนเท่านั้นนะ
สุดยอดจริงๆครับสำหรับ iPod Pro Airline ครับเครื่องไม่สายครับไม่ตายทั้งลำฮะ
โอ้โหบอกเลยว่ากัปตันนี่น่าจะได้ค่าตัวเพิ่มแล้วนะฮะ
กลับกันครับฝั่งตรงข้ามตายยกตี้เลยครับเมื่อกี้นี้บินไกลมากๆโอ้โหเก็บ stack ครบขึ้นได้สลัดเต็มๆครับ
โอ้โหแล้วมาต่อครับตรงนี้ครับจะทำอย่างไรครับเหลืออยู่แค่2 คนครับหุบคลิปแล้วพุ่งกันไปตามสูตรหรือเปล่าแล้วโดด all in ใส่จอมมี่ครับ burst damage ลงไป2 คนเต็มๆครับดับเบิลเซเกิดมาใหม่ครับแต่ก็ไม่พอเสียแล้วครับนำไปเป็น2-0 Talon Esports
2-0 ครับ เป็น2แต้ม ตั้งแต่เปิดเกมมานี่ดุเดือดตั้งแต่ต้นนะครับจนสุดท้ายทั้ง2เกมเลยนะครับ 2-0 ครับ จากที่เจอกันเล็กแรกนี่เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตชนะไป 3-0 นะครับ วันนี้จะเอาคืนได้ครบต้นครบดอกหรือเปล่าครับอยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตว่าจะต้อง
โอ้โห
reverse sweep เท่านั้นถ้าจะกลับมา3แต้มนะครับ
โอ้แต่ว่าเอาจริงๆนะไม่ว่าผลชนะแพ้จะเป็นยังไงผมอะในฐานะคนดูนะยังอิ่มอะ
โคตรมันครับ
อิ่มมากกับ action กับ20 นาทีตรงนี้คุณเสกซ่า
โอ้โหบวกกันแบบทันกันจริงๆไม่มีลังไม่มีเลอะไรเลยครับแล้วดูสกอร์ครับ อีเรส 928 iPod Pro เกมนี้ 11-46 นี่โอ้ต้องให้ทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหมาเปิด